มาครับ พาไปชมเสียงงานบวชน้าเต้ยครับ บรรยากาศ ได้ โอ้ใส่ฮอนครับใส่ฮอนใส่ฮอน เบส3ครับเบส3เบส3 3มาเด้อแซกมาเด้อ พาจะใจแหกเอาเย้าสินี่ เดี๋ยวใจทำตามท่าเต้นแล้วเดี๋ยวใจ
จัดชุดใหญ่เลยสำหรับสามชาติ
จวดไปจ้าจวด คุณจะฟังเสียงเขา เอาแล้ว เพลงมันนะพ่อใหญ่2 คูณ 2ครับ ได้3 4 4 คูณ 4 คูณ 3ครับพี่น้องครับ เสียงกลางอีกใส่ปากค้อนนะครับ4ตัว แต่ฟังเสียงครับพี่น้องครับ
ต้องรอให้จบเกมฉันก็พร้อม
มางานบวชน้าเต้ยครับ
ตัดใจ หากลืมฉันได้ไม่ลำบาก
บรรยากาศหน้างาน
ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันบอกเข้าใจ ฉันมันแค่ทางผ่าน
โอ้ได้อยู่ ได้เยอะครับได้เยอะ โอเคครับผม มีคู่แข่งแล้วครับพี่น้องครับ มางานบวชน้าเต้ยครับช่วงสุดท้ายครับกำลังเก็บของครับผม หาเต็มที่เลยอาจารย์นักดนตรี ฟังครับ3 คูณ 4ครับผม กลางเป็นห้อนนะครับผม4ใบครับ เล่นกันตรึมกันตรึมนะครับ มาฟังน้ำเสียงครับ น่าจะรู้ว่าออเดอร์ป่ะครับผมว่าโอ้โหออเดอร์ยัง ออเดอร์4เขาออเดอร์5ฟังกันแล้วยาวเลยครับผม ฟังเสียงกลางไกลครับเสียงกลางดังชัดดีเลยครับ
បងស្នងកតងយល់កងាបា ពើ
มาแมนโอ
នាងអើយបងសំណងក្រទងយល់ក៏យកនេះបងរបិចរបូលកងា ប្របង ថានាង រង
พอฟังอะไรเยอะเขมิ้นเลย เอาเป็นเหรอ
តាបងសំណងអុយវយសំណងអុយក្រទងយល់បងពីធ្វើឲ្យនាងត្រង់អាត់ឆ្លេចតែព្រឹមព្រឹម
มันจะตู้เสียงกลางเขาแตกเหรอโอ้ตู้เสียงแสกเขา มาเขมิ้นนี่ลูกเขมิ้นเนาะ เต้นเสยไป
คือจังมาม้วนแท้หนอ ขอติ๊บด้วยอะไรติ๊บด้วยเด้อ
เพราะอย่างละอัดเราไว้นะแล้วเนี่ยมันยัง ละอัดเพิ่มเบอร์คือดีเลยนะใช่เพิ่ม ถ้าเบสแล้วมันแน่นปานไหนนะ มันฟังนิ่มๆดีนะ บ่มันประจุเวิร์กปานไหน แต่ของห้องวันไหนดิ เอาจนดอกขาดดูหลังกู
ประโกเลือนกงาบางเอ้
ก็จัด18เลย
18ละ
ว่า
เนี่ยเงยวิจัยเลิกมาเลยกบา
เฮียน ที่เฮียนเลย
เป็นยัง
ก็จัด18 เลย
ถ้าบอกประจวรบัดผาหนึ่งกระนาวจะไงแบ
อ่ะ 18ได้ละ 18นิ้วได้ละ
เอาบ่
เออเขาจะไม่ดังปันนี่บ่
ถ้าบังอยู่ได้เตียวสว่างเอ้
เขาจะได้เปิดสุดเลย
ที่เฮียนไหม
เออ18นิ้วเลย15นิ้วหน่อยก็นี่
เนี่ยเงยลังมุกขมเอาเบ
15นิ้วห้องบริเวณดอกมันดังค่อย
ไปเยอะเลย
กบาลกรมจรุงประเทศไทยมันเคลียนบา
18 นิ้ว 2ดอก นี่มือเดี๋ยวสร้างดอกมาเปลี่ยนในดอกมันขาด เราชมโหลดปีใหม่นี่ สังกะสีน่ะตึงตึงตึงนั่นแหละ
จัดหน้าที่บอกแฟนกันแล้ว หันหน้าเข้าไปหันหลังให้เสียใจ
เอาสั้นเลยบ่
เอา งานอยู่ข้างในเห็นกันตลอดเลย
บ่
เออ
ต้องเปิดแห้งแล้วสั่น
เรามาเปลี่ยนกันไปบ้างนะท่านผู้ชมที่อีสานใต้
นี่มองหัวไหม เสียงไปหัว
นะ
หัวหน้าที่บอกแฟนกันเครื่องเสียงอยู่พี่มาเลย หันหน้าเขาเฮียน
เครื่องปรุงก็ต้องไปเฮี้ยนบักบิ๊กมันเหรอเครื่องปรุงอ่ะ
บอกว่าไป แล้วบอกแฟนกันเฮียนบอกแฟนเลย หน้าบ้านไม่เลย
เอา สิบ่ฮู้เรื่องกันบ่เนาะ
ถ้าบอกจึงเอากงานเนียงเอ
งานโตจัดอยู่ข้างในบ่แม่นบ่ หรือว่าจัดข้างนอก
จากข้างในบอกว่าไปถึงเครื่องเสียงไว้ข้างนอก
เนี่ยเงยถ้าบอกชงอเร
เออ เว
ไม่ลอยเลย
ชงอ
ลาสู้ขวัญสู้หยังดี
ไม่ลอยเลย
บอกเคยอันเนิกเวียตระกอลที่เดินอังกฤษโลเนียง
เออได้อยู่ เวลาสู้ขวัญสู้หยังนี่เด้
แต่ไม่ลอยออก
บ่เวลาสู้ขวัญสู้หยังก็ต้องสู้
ถ้าบอกอยู่จึงตะเตียดเอ้ย
เวลาสู้ขวัญก็สู้ขวัญข้างในบ่แม่นบ่
เวหาเมื่อจังเกรียง
ในเฮียน เขาอยากตั้งใกล้ๆตัวนะมองมันจัง
โนดังเกียรลูกกับเพียงกันตัวบ้างดี
ผมตั้งใส่ เฮียมีสำนักนึง
โอเคครับผมฝากไว้ในคำนี้ครับผมสวัสดีครับ เอ้า ไกลหมดเนาะ โอเคครับผม